อันนี้ขอให้คอมเมนต์สักคอมเมนต์ก็ไม่เคยคอมเมนต์กันเลยนะ เอ้า ตัวใหญ่แล้วโอ้
หมายเฟนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมหนอนหันซา and the Caribbean อันนี้ก็จะเป็น Ep2 แล้วนะ เราจะ เล่นให้ดูว่า คนกากเขาเล่นกันยังไง ไป เริ่มกันเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปเลยนะหลังจากคลิปบ่นไป ยอดวิวตอบรับไม่ค่อยดีนะ ท้อมากผู้ติดตามก็ไม่ค่อยขึ้น เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปกคลิปเนื้อหาคลิปสักหน่อยนะ โอ้ กว่าจะหาห้องเจอ จะดับ ก็หาไปเรื่อยๆนะ โอ้ ผมมีแนวคิดว่าผมอยากจะเอาชีวิตรอดนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดยังไง เอา เฮ้ยนาย เน็ตเราปิงมากเลยนาย โอ้ นาย ทำแบบนี้กับเราสิ เฮ้ย เอาใหม่นะครับเมื่อกี้เน็ตปิง โอ้ โหเน็ตอย่างปิงเลยครับ พี่ๆน้องๆทุกคน รอบนี้ใครขึ้นมาหน่อยนะ รู้สึกว่าจะลื่นขึ้นมาหน่อย ได้อยู่ ใครก็ตาของท่านอยู่ครับ ผมบอกเลยตานี้ น่าจะได้หลายตังค์นะ เก็บไปเรื่อยครับเก็บไปเรื่อย มีตัวใหญ่อยู่ใกล้ๆนี้เราจะเกาะมันไปเลยนะ เอา ว้าว พ่อง ผมจะลองโหลดเกมนี้มาเล่นดูนะครับ มันปัญญาอ่อนนะครับโจทย์ง่ายๆขนาดนี้ก็ยังทำไม่ได้ ช่างแม่ง ช่างแม่ง ไป เล่นต่อ ถ้าตอนนี้เน็ตไม่เป็นใจอีกก็เลิกเลยนะ เลิกลาจากเกมนี้ เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขาเจ้าไทยอุ่นในความเป็นเรา ยกให้เขาที่ละน้อยอ้ายวิ่งไขว่คว้าตามอ้าว ห้องเวลาตายขนาดนั้น เอาใหม่เอาใหม่ ก็แค่คนหัดเล่นนะ นอน Ep2 มีแนวโน้มว่าจะสร้างบ้านแล้วจะเอาชีวิตรอด จะไปคอลแลบกับอีกหลายช่องนะ ที่ยังไม่ดัง แต่เขาทำมาก่อนผมไง เขาอาจจะมีผู้ติดตามหลักร้อยประมาณนี้ ทำไมวะ โอ้เน็ตก็ปิงยังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการโม้กับแทนนะ อยากรู้ว่าทุกคนอยากดูคลิปแนวไหนจริงๆ อันนี้ขอให้คอมเมนต์สักคอมเมนต์ก็ไม่เคยคอมเมนต์เลยนะ ตัวใหญ่แล้วโอ้บอดู เอ้ยเจ็บไก่เจ็บไก่ปล่อยกันไปก่อน โลภมากเดี๋ยวลาบจะหายนะครับ อ๋อตัวแตกอีกเหี้ยเน็ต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  เอา อ๋อ โอ้โหเหี้ยแต่9,800ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ถ้าเกมนี้ไม่ใช่เน็ตมันก็จะเรื่องดีอยู่ เน็ตกูทำไมเป็นอย่างนี้วะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องจริงจังเกมมิ่ง แล้วก็จะเกาะตัวใหญ่ๆพวกนี้ไปก่อนนะ พวกตัวโตๆอะไรพวกนี้นะ เพราะถ้ามันแตกครั้งหนึ่งรวยนะ แล้วไม่งั้นเราก็ไปเป็นสัมภเวสี เป็นข้ารับใช้เขานะ อาชีพไก่ ยิ่งคอนโทรลไม่ค่อยได้อยู่ คุมไม่ค่อยได้ อย่ามากวนนะ พ่อง โฆษณาจริง กาแม่ง โอ้โห แล้วครับสำหรับ EP นี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใครไม่ชอบก็ คอมเมนต์ ส่วนใครอยากดูอีกก็กดติดตามไว้นะ สำหรับคลิปนี้ผมขอสัก 2 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ อีกไม่นานนี้ผมก็มีความคิด challenge ว่า จะออกไปสร้างบ้าน เตรียมการ อะไรสักอย่าง เพื่อจะเอาชีวิตรอด ผมจะไปดูสถานที่ไว้ เราจะไปหาอุปกรณ์มาไว้ ถ้าดีไม่ดีวันพรุ่งนี้อาจจะได้ดูคลิปสร้างบ้านแล้ว อีกไม่นานผมอาจจะเอาชีวิตรอดสัก 24 ชั่วโมงกับงบ 100 บาท และผมจะไปคอเร็วกับช่องอื่น อย่างแน่นอน คอยดูกันเลยว่าอาจจะมีช่องที่คุณรู้จัก สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ใครชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ ถ้าชอบก็ ถ้าอยากติดตามก็ติดตามไป ถ้าอยากดูอีกก็ติดตามไปนะ สั่นกระดิ่งไว้ ไปละ จุ๊บจุ๊บ